เปิดหน้า ใช่นะ เหมือนกัน ขึ้นชันขึ้น วัดโอเคเนี่ยบางไปเนี่ยต้องเข้าลึกหน่อยเนี่ยมีสิทธิ์บิน พักขึ้นชัน
โอ้มีแค่บิน
ก็มันแข็งก็มันบางก็
เออเนี่ยวะ
บางมันจะสะท้อนไงบางต้องตีบางต้องตี ตีเบา ตีเบาแล้วใกล้ลูก
นี่
เนี่ยตีเบาลงเบาลง
นี่มา
หักขึ้น ตีเบาลง เออขึ้นแน่นอน เบาน้ำหนักกันนะเปิดหน้าแต่วัดเลย
อุ้ย
อันนี้มันปิด
อ๋อ
มือมือหมา
ลืมเลย
เออ มือมาเข้าอ่ะ
นี่แหละที่เล่นดีๆนะ
เนี่ยคือไปเอาอี้ไปเนี่ย เออแต่วัดเข้ามา ใช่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 นั่นแหละ ตรงแหงนะแต่วัดเข้ามามันได้เข้านั่นแน่ ใช่ไหมใช่ไหม ง่ายเหรอ เออมันไปอี้นี่ตีแช่งเนี่ย เนี่ยเหมือนกันนี่ต้องตีแหงนี่แต่วัดเข้าไปเออเนี่ย
เปิด
ตีเต้ไปอี้ได้นะ
มันไม่เช็คลิ้นเนาะ
เออ
อ๋อ
ยิ่งตีก้อยยิ่งแห้งเนี่ยยิ่งแข็งเนี่ยไปตีแห้งมันบ่เข้าลูกมันสะต้อน สะต้อนกับบินนะ สายเปี้ยที่บอกฝนตกมัดๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
โอ้สายแข็งแต่มันได้แข็งหรอกเนี่ยต้องตีแห้งคือตะวัดเข้ามา
อันนี้คือลอง
ย่อเข้าย่อเข้าลง เนี่ยปิดบัตัน
อ๋อไปเปิด
เนี่ยมือลองเนี่ยเขาหู้ขาเขาอ่ะเขาย่ำเข้าไปหู้แล้วมันจะนักมันนะ
เช็ค
เออมันจะเอาเล็กไปได้หรอ <laughs> เนี่ยก็
แข็งเลย
โอเค